ด่วนที่สุด ข่าวใหญ่สะเทือนวงการลูกหนังไทย รายชื่อทีมชาติไทยหลุดออกมาอย่างไม่เป็นทางการก่อนการประกาศจริงเพียงไม่กี่วัน งานนี้แฟนบอลทั่วประเทศต่างตื่นเต้นและพูดถึงกันสนั่นโซเชียล เพราะในรายชื่อชุดนี้มีทั้งดาวรุ่งฟอร์มแรงจากไทยลีก และแข้งที่ไปสร้างชื่อในต่างแดน รวมถึงหลายคนที่แฟนบอลเรียกร้องให้กลับมาติดทีมอีกครั้งและที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือฟอร์มร้อนแรงของทีมในศึก ACL สอง ที่เพิ่งถล่มคู่แข่งไปแบบสุดมัน เจ็ดถึงศูนย์ สะเทือนเอเชียเลยทีเดียว บรรยากาศรอบคัดเลือกทีมชาติไทยในครั้งนี้ถือว่าร้อนแรงสุดๆหลังจากกุนซือใหญ่ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่าจะไม่มีการเลือกตามชื่อเสียงแต่จะเลือกตามฟอร์มจริงเท่านั้น ทำให้แฟนบอลต่างลุ้นว่าใครจะมีชื่อติดเข้ามาในชุดนี้และรายชื่อที่หลุดออกมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย เพราะหลายคนที่โชว์ฟอร์มโหดในไทยลีกตอนนี้ต่างพาเหรดเข้ามาติดทีมแทบครบ เริ่มกันที่แนวรุกสุดอันตรายมีทั้งนักเตะที่เพิ่งระเบิดฟอร์มยิงถล่มใน ACL สอง จนสื่อเอเชียต้องจับตามองหนึ่งในนั้นคือกองหน้าตัวหลักที่ทำไป สาม ประตูในเกมถล่ม เจ็ดถึงศูนย์ ที่ผ่านมาเล่นได้ทั้งหน้าคู่และกองหน้าตัวเป้าความเฉียบคมไม่เป็นรองใครจับบอลหนึ่งจังหวะเข้าประตูได้ทุกมุม สร้างความหวังให้กับแฟนบอลไทยว่าจะได้เห็นเกมรุกดุดันแบบที่รอคอยมานาน ส่วนแดนกลางก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน มีทั้งนักเตะประสบการณ์สูงที่กลับมาทวงตำแหน่งในทีมชาติอีกครั้งหลังจากห่างหายไปกว่าหนึ่งปีเขาเพิ่งพาทีมต้นสังกัดคว้าชัยในเกมลีกสำคัญ แถมยังจ่ายบอล killer pass อย่างแม่นยำ สื่อกีฬายังยกให้เป็นสมองของทีมที่ขาดไม่ได้ในการควบคุมจังหวะเกม ขณะเดียวกันดาวรุ่งวัยไม่ถึง ยี่สิบสอง ปีจากทีมใหญ่ของกรุงเทพมหานครก็ได้มีชื่อในรายชื่อชุดนี้เช่นกัน หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนสโมสรญี่ปุ่นเริ่มให้ความสนใจ ขยับมาที่แนวรับทีมชาติไทยครั้งนี้ดูแข็งแกร่งขึ้นมาก มีการเสริมผู้เล่นที่ทั้งสูงใหญ่แข็งแรงแอร์และเล่นลูกกลางอากาศได้ดีโดยเฉพาะกองหลังตัวกลางที่เพิ่งพาทีมต้นสังกัดไม่เสียประตูติดต่อกันสี่นัดในทุกรายการเขาเป็นหนึ่งในฮีโร่เกมที่ถล่ม เจ็ดถึงศูนย์ เพราะนอกจากช่วยป้องกันแล้วยังขึ้นไปโหม่งทำประตูได้อีกด้วย ถือเป็นกองหลังสมัยใหม่ที่ครบเครื่องสุดๆ ในส่วนของผู้รักษาประตูแน่นอนว่าชื่อที่หลุดออกมานั้นคือของจริงเพราะคนนี้เพิ่งโชว์ฟอร์มเซฟสุดเหนียวในเกมลีกจนแฟนบอลยกให้เป็นกำแพงมนุษย์ เขามีทั้งความนิ่งการอ่านจังหวะที่เฉียบขาดและความเป็นผู้นำในแนวหลังซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการในเวลานี้ รายชื่อสำรองที่หลุดมานั้นก็มีเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เพราะมีนักเตะจากทีมใน ACL สอง ที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการถล่มคู่แข่งไป เจ็ดถึงศูนย์ อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาแสดงให้เห็นว่ามาตรฐานของทีมจากไทยลีกเริ่มขยับเข้าใกล้ระดับเอเชียจริงๆการเล่นที่รวดเร็วการเคลื่อนที่แบบมีระบบและการเข้าทำที่เฉียบคมทำให้โค้ชทีมชาติไม่อาจมองข้ามผลงานเหล่านี้ได้ และที่แฟนบอลพูดถึงกันมากคือการกลับมาของ แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ซึ่งหมายถึงการได้เห็นตำนานลูกหนังไทยอย่าง ปิยพงษ์ศรีฤทธิ์ร่วมวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นในรายการสดแบบจัดเต็มหลังประกาศรายชื่อจริง ทำให้กระแสยิ่งร้อนแรงเข้าไปอีก ทุกคนต่างรอคอยว่าพิธีกรรุ่นเก่าจะพูดถึงฟอร์มของนักเตะรุ่นใหม่อย่างไร พูดถึงเกมที่เป็นแรงบันดาลใจของข่าวนี้กันบ้าง เกมนั้นถือเป็นเกมประวัติศาสตร์ของทีมไทยใน ACL สอง เพราะตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย ทีมไทยบุกแบบไม่ยั้งเกมรุกไหลลื่นจนคู่แข่งตั้งตัวไม่ทัน นาทีที่ แปด ได้ประตูแรกจากการยิงสุดสวยนอกกรอบ ก่อนที่อีกไม่กี่นาทีต่อมาจะบวกเพิ่มเป็น สองถึงศูนย์ จากจังหวะทำชิ่งสุดคลาสสิกแฟนบอลที่อยู่ในสนามถึงกับลุกขึ้นปรบมือ ครึ่งหลังกลายเป็นโชว์ของแท้เพราะทีมไทยครองบอลกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยิงเพิ่มได้อีก ห้า ประตู จบเกมด้วยสกอร์ เจ็ดถึงศูนย์ แบบขาดลอยนักเตะทุกคนแสดงความมุ่งมั่นและความเข้าใจในเกมอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการจ่ายบอลเร็วและการเคลื่อนที่ที่แม่นยำ ทำให้ทีมคู่แข่งแทบไม่มีโอกาสได้ยิงตอบโต้ หลังเกมจบโค้ชต่างชาติของทีมไทยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า นี่คือสัญญาณว่าไทยสามารถกลับมายืนในระดับแถวหน้าของเอเชียได้อีกครั้ง ถ้าเรารักษามาตรฐานแบบนี้ไว้ทีมชาติจะมีอนาคตที่สดใสแน่นอน คำพูดนี้ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ และกลายเป็นกระแสฮือฮาว่าทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงฟื้นคืนชีพอย่างแท้จริง แฟนบอลหลายคนมองว่าการถล่มคู่แข่ง เจ็ดถึงศูนย์ ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันแต่คือสัญญาณของยุคใหม่ของฟุตบอลไทยที่เต็มไปด้วยพลังความเร็วและความมั่นใจ การที่นักเตะเหล่านี้ได้มีชื่อในทีมชาติชุดใหม่จึงถือเป็นเรื่องสมควรอย่างยิ่ง เพราะพวกเขาคือคนที่พิสูจน์ตัวเองด้วยฟอร์มการเล่น ไม่ใช่ชื่อเสียงในอดีต อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการกลับมาของผู้เล่นที่ค้าแข้งในต่างประเทศอย่างยุโรปและเจลีก พวกเขาได้รับการเรียกตัวกลับมาในครั้งนี้เพื่อเสริมประสบการณ์ให้กับทีม หลายคนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อน ยิงประตูต่อเนื่องในสโมสรต้นสังกัด การมีนักเตะเหล่านี้กลับมาจะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งของทีมชาติได้แน่นอน ในส่วนของแฟนบอลไทยตอนนี้บรรยากาศในโลกออนไลน์เรียกได้ว่าคึกคักสุดๆ แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยติดเทรนด์ทันทีหลังรายชื่อหลุดออกมา มีทั้งเสียงชื่นชมเสียงลุ้นและเสียงวิเคราะห์กันอย่างเข้มข้น หลายคนถึงกับตั้งตารอวันประกาศจริงว่าจะตรงกับรายชื่อที่หลุดหรือไม่ ขณะที่บางคนก็เริ่มจัด สิบเอ็ด ตัวจริงในฝันของตัวเองเรียบร้อยแล้ว สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องและรอบคัดเลือกที่จะถึงนี้ทีมชาติไทยมีตารางแน่นมากทั้งเกมในบ้านและเกมเยือนกับทีมระดับเอเชียตะวันออก ซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญของกุนซือและนักเตะชุดใหม่ เพราะถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมเหล่านี้ ก็มีโอกาสสูงที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับฟุตบอลไทยอีกครั้ง สิ่งที่แฟนบอลทุกคนอยากเห็นมากที่สุด คือ ความต่อเนื่องของฟอร์มจากเกม ACL สอง มาสู่ทีมชาติเพราะหลายครั้งที่ผ่านมาทีมไทยมักเล่นดีในสโมสรแต่ไม่สามารถนำฟอร์มนั้นมาใช้กับทีมชาติได้ หากครั้งนี้พวกเขาทำได้สำเร็จมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองอีกครั้งของวงการฟุตบอลไทย ในท้ายที่สุดการหลุดรายชื่อครั้งนี้อาจเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นสัญญาณบางอย่างจากภายใน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ความหวังของแฟนบอลไทยได้ถูกจุดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนอยากเห็นทีมชาติที่เล่นด้วยหัวใจ กล้าสู้กับทุกทีมและเชื่อมั่นในพลังของนักเตะไทยเอง จากชัยชนะ เจ็ดถึงศูนย์ ที่สะเทือนเอเชียสู่รายชื่อทีมชาติไทยที่รอการประกาศอย่างเป็นทางการ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงพลัง ความตั้งใจและศักยภาพของฟุตบอลไทยที่กำลังกลับมาสร้างตำนานบทใหม่อีกครั้ง เสียงตะโกน ไทยแลนด์สู้ๆ จะดังก้องไปทั่วสนามอีกครั้งในเร็วๆนี้แน่นอนแฟนบอลไทยทุกคนจงเตรียมหัวใจไว้ให้พร้อม เพราะช้างศึกกำลังกลับมาคำรามอีกครั้งอย่างแท้จริง